สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างสื่อการสอน วิธีการหาปริมาตรของทรงกระบอกนะครับ ก็จะใช้โปรแกรม GeoGebra นะครับ โปรแกรม GeoGebra นี้ส่วนใหญ่ผู้เล่นหรือผู้ใช้งานเนี่ยมักจะเอาไปใช้อ้างอิงเกี่ยวกับวิชาเลขาคณิตซะส่วนใหญ่ ซึ่งความหมายเพียงชื่อของมันก็คือ Geometry ก็เลขาคณิตนะที่ทราบแต่ว่า Gebra ข้างหลังนี่มาคำว่ามาจากคำว่า Algebra แต่น้อยคนนักที่จะนำไปใช้ประโยชน์นะครับ ตอนนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างสื่อโดยจะใช้หน้าจอสอง สองระบบนะครับ คือ สอง ดี กับ สาม ดี นะครับผมอนุญาตปิดนะไปก่อนนะครับ ก็คุยกันไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วน Algebra นะครับ แล้วก็ View มีกราฟิกหนึ่งกราฟิกสองนี่ใช้ได้ทั้งสองอันนะเนี่ยกราฟิกหนึ่งใช้พีชคณิต กราฟิกสองใช้เลขาคณิตหรือจะสลับกันก็ได้นะ แต่ผมจะใช้กราฟิก สาม ดี อีกอันหนึ่งรอสักครู่หนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับ ทีนี้วิธีการเราก็ต้องวางแผนกันว่ารูปทรงบอกเนี่ย มันใช่มีเป็นรูป dynamic ก็คือค่าเปลี่ยนแปลงได้เรื่อยๆนี่กรอบ หรือเป็นสเกลแล้วก็สามารถคลิกขวานะครับนะแล้วใส่ grid ลงไปนะ เวลาจะสร้างนะครับ เราก็จะดูว่ามันจะมีรัศมีนะครับ มีความสูงนะครับ ก็จะมีตัวกำหนดตัวเลขนะเราจะใช้ตรงกราฟิก สอง ดี เนี่ยใส่ slider เข้าไปเนี่ย คลิก slider มาวางนะครับกำหนดเป็นจำนวนเต็มนะครับเอาหนึ่งถึงสามสิบเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ เอาอีกอันหนึ่งแทนนะครับ เป็นตัวเลขนะครับหนึ่งสามสิบโอเค เพื่อจะให้เข้าใจง่ายๆ เราก็จะเอา n เนี่ยตัวเป็นตัวรัศมีนะฮะ rename ไป ให้เป็นตัว r R จ้ะรัศมีนะครับ ส่วนตัว i นี่เราก็ rename ไปนะ เป็น h แทนความสูง h แทนความสูงนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเราสร้างนะ ให้นักเรียนหา หาปริมาตรให้ได้ลงตัว เราก็น่าจะเอารัศมีเนี่ยเป็นเป็นจำนวนที่เจ็ดหารลงตัวนะครับ ก็เราจะเริ่มใหม่ดีกว่านะครับ slider slider เอา minute ก็ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วกัน รัศมีนะครับ อันนี้ก็ ค่าเปลี่ยนแปลงก็ ศูนย์จุดเจ็ด ก็สาม ก็ สามสิบห้า ไปเลยนะครับ รัศมีนะครับ มาดูว่าจะทำให้ไหมเอ่ยโอเคครับ มาดูนะ โอเคครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาคำนวณแล้วเรามีการคำนวณด้วยด้วยโปรแกรมนี้มันจะลงตัวนะครับ ขั้นต่อไปเราก็ สร้างจุดนะเพื่อจะสร้าง สร้างเป็นรูปสามมิติ ตรง ไซลินเดอร์หรือทรงกระบอกนะฮะเรากำหนดอย่างนี้นะครับ เรามาคลิกที่กลางจอเนี่ยตรงนี้ตรง สาม ดี นะครับเรากำหนดตรงจุด จุดสามสิ่งสามสิ่งอันดับนะกำหนดจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับคือเหมือนจุดกำเนิดสามมิตินะฮะ นะจะเกิดเป็นจุด A ตรงนี้นะครับ แล้วก็ กำหนดจุดที่มันเป็น หน้าตัดของทรงกระบอกจุดสูงสุดก็คือเราจะใช้ตัว H นะครับ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ H นะครับ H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  จะเห็นว่า H ตัวนี้ก็คือ ขนาด ความสูงหนึ่งหน่วยนั่นเองนะครับแล้วก็ enter ไปเลย นะครับจะเห็นว่าตัวนี้เป็นจุด B ขั้นต่อไปนะครับเราก็ไปคลิกที่ ดูนะเห็นจุดชัดๆนะฮะจุด ไปคลิกที่สามมิติตรงนี้นะเลือกไซลินเดอร์นะครับเขาว่าไงเขาบอกว่า select two point then enter radius ก็คือให้เลือกสองจุดแล้วกำหนดรัศมีแล้วก็ กำหนดสองจุดนะเขาถามว่ารัศมีเท่าไหร่ เราก็ใส่รัศมีเป็นตัว R ไปนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็น dynamic นะ มันจะเป็นทรงกระบอกใช่ไหม ตรงนี้ตรงนี้จะมีในสามมิตินี่คือพื้นมันตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจเราก็ลากให้หลบไปนะครับ เราลองเลื่อนดูนะ พื้นที่ใหญ่เล็กไม่ต้องกังวลนะครับมาคลิกเนี่ยแล้วเราสามารถกด Control บวก นะ Control ลบ นะขนาดจะหมุนตามนะครับเนี่ยเด็กก็จะเห็นว่าเออทรงกระบอกเป็นรูปร่างอย่างนี้เองหมุนได้หลายมิติ นะครับในด้านนี้เราจะแสดงผลทาง กราฟิกให้เด็กเรียนเห็นว่าเออนี่รูปทรงกระบอกเป็นงี้มีหน้าตัดเป็นวงกลมนะ มีส่วนสูงมีหน้าตัดสองข้างเท่ากันอะไรเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วท่านก็บอกคลิกขวาเอาแกน axis ออกเอาขีดออก นะครับโอเคนะครับ ขั้นต่อไปก็อาจจะตกแต่งหน่อยนึงนะครับ ความสูงตรงนี้คือความสูงนะตอน เอ บี นี่คือความสูง นะแล้วก็ กำหนดจุดนี้ขึ้นมาจุดหนึ่ง ตรงตัว C เนี่ยก็ลากเส้น นะตรงนี้เป็น บี ซี เนี่ยคือระยะ R นะ นะลองหมุนดู นะครับตรงเส้น บี ซี นี่คือรัศมีตัวนี้คือความสูงโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาในส่วนของการคำนวณเราต้องนำตัวแปรให้ได้นะครับเราก็ปิดตัวนี้ไปก่อนนะ อันนี้ไม่ใช่ก็ปิดก็เกะขาเราก็ปิดไป เราไม่ใช้แล้ว นะครับ ขั้นต่อไปเราก็ คลิกตรง สอง ดี แล้วก็บอกว่า อ่า จงหานะครับเป็นโจทย์ ปริมาตร จงหาปริมาตร ของทรงกระบอก ของทรงกระบอก ที่มี ส่วนสูง ส่วนสูงนะครับในนี้ว่า ลาเทคนะฮะใส่ตรงนี้ลาเทคถ้าจะวรรคนี่ต้อง space นะฮะมันวรรคมันไม่ทำให้ space สองเขียวรรคสองตัวอักษร ที่มีส่วนสูงนี่เราเราจะไปใส่ตัว h ไม่ได้เราต้องไปเอา object นะฮะ เอา object ให้เจอ h แล้วก็วรรคสองครั้ง วรรคสองครั้ง อันนี้ถ้าเราอยากจะเห็นเราสามารถยืดได้นะยืดไปนะนะฮะ หน่วยเป็นอะไรดีเซนติเมตรแล้วกัน เซนติเมตร นะครับโอเค นะครับ อันนี้เราก็ปิดไปก่อน นะครับ อีก อีกเราอาจจะไปตรงนี้ก็ อ่าพิมพ์ว่า รัศมี ฐาน นะครับดูหน้าตัด <coughs> เอาไปกับ ยาว อันนี้เราทำไงล่ะครับ รัศมีก็คือตัว R ใช่ไหมยาวแล้วมันอยู่เป็น R นะเราใส่ตรงนี้ object object นะครับใส่ค่า object ลงไป ขั้นต่อไปนะครับ ก็เซนติเมตร ไปประยุกต์ไปทำตั้งสื่ออย่างอื่นได้นะครับ แล้วก็เลื่อน ทำเสร็จแล้วมันคลิกตรงนี้นะครับเลื่อนตรงนี้ จากนั้นจากนั้นทำงี้นะครับไปที่คลิกกราฟิกเนี่ยใส่กุญแจเลยนะล็อกแล้วก็ปักหมุดเลยครับ บางคนไม่ล็อกเนี่ยเวลาเรากลิ้งลูกกลิ้งเนี่ยตัวอักษรจะขยายย่อเนี่ยมันไม่เรากลิ้งลูกกลิ้งมันอยู่กับที่แสดงว่าโดนตรึงนะ อ่าดูท่านต่อไปดูวิธีทำนะครับ วิธีทำ วิธีทำ เราอ่าน slash slash semicolon slash semicolon นะแล้วก็พิมพ์เองก็ได้นะคือวรรคตัวอักษรสามตัวอักษรนะ ปริมาตร ทรงกระบอก ที่ สูง สเปซกัน สูงเท่าไหร่สูง h อันนี้พิมพ์ได้ตรงสูง h เนี่ย นะต้องการแสดงสูง h รัศมี รัศมีรัศมี R รัศมี R R R เท่ากับไปเลยใส่เท่ากับไปเลยดีไหม เท่ากับ อ่า พาย r กำลังสอง h ใช่ไหมครับพาย r กำลังสอง h พายไปเอาสัญลักษณ์มา นี่ฮะตัวพายอยู่นี่เลยเนี่ยเปิดมาเนี่ยเขาให้ไว้ให้ พาย r กำลังสอง r นะครับแล้วก็ยกกำลังก็ใส่หมวกตรงเลขหกนะยกกำลังสอง h พิมพ์ไปเลยกดปึ้งโอเคมาแล้ว ปักหมุดไว้ตึงไว้นะครับ อ่าแล้วก็แจ้งว่าอะไรคืออะไรนะครับ เรามาดูกัน อันนี้อาจจะแก้ไขนะครับเพราะความ wording ไม่ดีก็แก้ไขได้เรามาดูว่าจากสมการนี้กำหนดว่า จากข้อนี้ ข้อนี้ r r นะ wording แล้วแต่จะพิมพ์นะครับ r r เท่ากับเท่าไหร่ r เท่ากับเอ่อให้มาเท่าไหร่ ให้มาตรง Apple สามจุดห้า แล้วก็วรรค วรรควรรควรรค h เท่าไหร่ h เท่ากับ ก็มา object คืออะไรที่เป็นตัวเลข dynamic เนี่ยเรามันจะอยู่ใน object หมดเลยใช่ไหม h เท่ากับสี่ แล้วก็ปักหมุดไว้นะครับปักหมุด ปักหมุดแล้วเราเลื่อนไม่ได้นะ อ่า เอาใหม่เพราะฉะนั้นมีเพราะฉะนั้นด้วยนะอ่าเพราะฉะนั้นมีไหม symbol เพราะฉะนั้น อยู่ในนี้เพราะฉะนั้นแน่เพราะฉะนั้นแล้วก็วรรค เพราะนั้น ปริมาตร ทรงกระบอกนี้ เท่ากับ พาย พายพายพาย ออกมาแล้วพายอยู่นี่ คูณ symbol นะฮะคูณ r กำลังสองก็คือใส่ ใส่อะไรดีนะครับ r ตรงนี้ต้องใส่ object นะครับมันจะเป็นตัวเลข ปิดวงเล็บ ใส่ยกกำลังออกสองแล้วคูณอีกคูณจะอยู่ตรงนี้นะครับใส่ไปเลย h นะมันจะเป็นตัวเลขนะดูสังเกตนะมันจะเกิดผลตรงนี้นะฮะ เปส เปสใส่หน่วยแล้วไหม ก็ใส่เป็นลูก ลูกบาศก์ เซนติเมตร ปาเป็นเรียบร้อย อ่าทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ไม่พอเนี่ยเราอยากจะย่อก็ได้นะคลิกขวานะคลิกขวา ถ้าเกิดว่าเราตึงเราต้องคลายก่อนนะตรง Fix Object เราจะคลิกเห็น Edit ไหมฮะเราจะเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะมาเปลี่ยน ระบบสมอ อุสนะเรียบร้อยนะครับติด ปากหมุดเท่ากับอีกอ่าเท่ากับ เท่ากับ เท่ากับ อ่า ยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะเพราะเราเรากำหนดให้ r เป็นตัวที่เจ็ดหารลงตัวนี้ น่าจะเป็นดูใหม่นะดูไหม อ่าถ้าดูไม่ทันก็กลับไปดูรีดูใหม่นะตรงนี้ a เป็นค่าคงตัวยี่สิบสอง พายมีค่าประมาณยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะครับ คูณด้วยคูณด้วยอ่าไม่มีตรงนี้นะคูณคูณด้วย อ่าจะพิมพ์ r นะมันไม่เห็นนะครับ อ่า ยกกำลังสอง คูณด้วย h โอเคครับ space space ระบ สม ให้ space มันสั้นไปหน่อยแล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆก็ได้นะ space ทีนึงก็คือหนึ่งหนึ่งตัวอักษรนะครับ เอาแล้วครับทีนี้ลองดูนะครับ ปักหมุดเลยล็อกกุญแจนะครับ เดี๋ยวเงียบๆก่อนนะครับ ก็ เท่ากับทีนี้เราจะมาคำนวณแล้วครับคำนวณเนี่ยยี่สิบสองคูณกับ สามจุดห้า สามจุดห้า คูณสี่อย่าไปคูณตัวเลขนะเราจะคูณตัวแปรนะครับ พิมพ์เลยยี่สิบสองคูณ star นะ ตัวตัวตัวนี้คือตัว r นะตัว r star ตัว r ตัว r ตัว h นะ ก็ slash slash ก็คือหารด้วยเจ็ด enter เลยนะครับอ้าวมันหายไปไหนแล้วครับ มันอยู่นี่ฮะ อยู่นี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้เอง นี่ครับตัว e เนี่ยครับ ตัว e เนี่ยครับคือเนี่ยจะมีถ้าเราจี้ดูจะรู้เลย ยี่สิบสอง r r h slash เจ็ด นะครับ เราก็จะได้ตัวแปร e มาใช้ เราก็ไปพิมพ์อย่างนี้เท่ากับ พิมพ์เท่ากับลงไปนะครับ ขอขอความเงียบหน่อยก่อนนะครับ เพิ่งนะครับ สักครู่นะครับ อ่า วักวักพิมพ์ลูกปลาเต็มยศเลย จะย่อก็ย่ออย่างเดียวก็ได้ฮะผมลองทำไปงั้นเองนะครับ ผมไม่ได้มีสลิปพูดนะ ผมว่าไปเรื่อย เซนติเมตรนะครับ อันนี้เราก็เลื่อนนะ ถ้าเกิดว่าคลายแล้วก็เลื่อนมานี้นะครับ ปักหมุด ปักหมุดไปแล้วนะครับ ทีนี้ ทีนี้ถ้าเราไม่ต้องการให้นักเรียนดูนะครับ เราจะกำหนดนะครับกำหนดอย่างนี้นะ ใช้สไลเดอร์บังคับอีกทีหนึ่งนะ คือจากตัวอย่างที่อธิบายให้ฟังนี่จะได้ความรู้หลายขั้นตอน ถ้ามีแนวคิดที่จะทำได้ก็สามารถประยุกต์ใช้อย่างอื่นได้เลย เราจะใช้ตัวนี้บังคับการมองเห็นทีละบรรทัดบรรทัดนะครับทำงี้นะครับ ต่ำสุดคือเอาเป็นศูนย์ก็ได้นะครับ เราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนโจทย์นี้เราก็จะเก็บไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็เป็นตัว i ใช่ไหม increment ก็เพิ่มทีละหนึ่งนะครับ แล้วก็ slider นี่ในแนวตั้ง vertical นะครับ มาแล้วนะครับ ง่ายๆครับ สะดวกมาก ใครว่าโปรแกรมแพงๆอะไรดีกว่าโปรแกรมนี้ลองผมท้าพิสูจน์ได้เลยนะครับ ท้ากันออกทีวีเลยนะครับ นะครับ เลื่อนไปเลื่อนนะตัวเริ่มที่ห้า เราจะให้ตัวนี้เริ่มเห็นที่นะทำนี้นะ บรรทัดนี้นะครับ คลิกขวาไปที่ Object ไปที่ Advanced อ่า ดูครั้งแรกดูระดับ Advanced เลยนะ ตรงนี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับตัวสไลเดอร์ตัว i นะฮะ ให้มันเห็นเมื่อตัว i น้อยกว่าห้านะ i น้อยกว่าห้า i น้อยกว่าห้า เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ จะหายไปเลยโปรแกรมแม่บรรทัดวิธีทำจะหายไปเลย หายไปเลยเห็นไหมบรรทัดนี้ให้ i น้อยกว่าสี่ อันนี้ไม่มีในหนังสือนะครับ ผมก็ซอกแซกไปเองนะ อันนี้น้อยกว่าสาม ถ้ามีหัวคิดและมีแนวคิดนะ ก็จะทำสามารถทำสื่อได้สะดวกนะครับ สมาร์ทบอร์ดมีทั่วทุกโรงเรียนทั่วประเทศนะเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยหยิบเอามาใช้ตรงนี้น้อยกว่าสอง ครับปล่อยแฝงให้แมงมุมจับนะอันนี้น้อยกว่าหนึ่ง นะโอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ปึ๊บ นะครับ ก็ลองดูนะครับ สมมติว่าเราจะตั้งโจทย์ให้เด็กทำนะครับ อันอันนี้เราก็ ตอนนี้เราก็ตอบ พิมพ์ได้หน่อยว่าตอบ ตอบครับตอบครับเสร็จแล้วครับสักครู่นะครับ ตอบตรงนี้ ตอบนี้เราก็ตึงไว้ด้วย ตอบนี้เราตึงตึงยังไง เลื่อนมาหน่อยนึง ตึงส่วนสีอยากได้สีอะไรพื้นอะไรก็ปรับมาแล้วก็แตะตามใจชอบนะฮะแล้วก็คลิก คลิกอันนี้เอาขึ้นเว็บได้นะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวมีโอกาสวันข้างหน้าเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเอาขึ้นเว็บให้ นะใส่สีใส่อะไรได้ตามนะใส่สีได้เงี้ยนะฮะใส่ โปรแกรมอะไรแล้วครับทำได้อย่างนี้ลองดูเลยครับ อ่า อ่าเป็นครูเนี่ยผมว่าจะ ผมเสนอให้ อ่าทาง ภาควิชาคณิตศาสตร์ ราชภัฏสวนสุนันทาเนี่ยครับยินดีจะไปช่วยงานไปพูดให้เด็กฟังนะครับ ถ้าเห็นว่าผมมีความสามารถพอนะครับผมยินดีนะครับไปแห่งแรกเลย นะครับเพราะชอบอัธยาศัย ท่านอาจารย์ที่อยู่ลงที่ที่มหาวิทยาลัยนี้ชอบมากนะครับ จะพูดอย่างนี้ไม่รู้ท่านจะว่าอะไรหรือเปล่านะอ่าคลิก คลิกเปลี่ยนสีได้เนี่ยนะครับเปลี่ยนสีนะเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้เนี่ยฮะ สีม่วงนะสวยงามนะฮะ ตอบตรงนี้แล้วก็ i น้อยกว่าศูนย์ i น้อยกว่าหนึ่งนะฮะ i น้อยกว่าหนึ่ง เสร็จแล้วครับแค่นี้ก็เสร็จแล้ว ลองดูนะ เราก็แอบขโมยตั้งเด็กเอานักเรียนดูโจทย์นะครับจงหาปริมาตรของทรงกระบอกที่มีส่วนสูงเอาเท่าไหร่ดีลูกเอาส่วนสูงเท่ากับยี่สิบสี่ ฐาน รัศมีฐานยาว สิบสามจุดสามเลยโอ้รูปเกินบางนี้ ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อยถอยไปหน่อยรูปมันเป็นอย่างนี้เราสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับกด control นะครับเอานิ้วกด control ที่คีย์บอร์ดนะครับแล้วกดเครื่องหมายลบ เอาไม่ไปแล้วหน้าแตกเราต้องคลิกก่อน นะฮะ ใช่ไหมเราสามารถกด control นะ แล้วก็เลื่อนได้นะในทรงกระบอก ถ้าเกิดมันไม่อยู่ในกระที่กระทางแล้วก็ไปที่ Standard View นะฮะ แล้วก็ คลิกขวา on Object มองเห็นหมดเลย หมุนได้เด็กตื่นเต้น เอาข้อนี้คำนวณนี่หนูทีละอัน เสร็จแล้วแล้วก็เฉลยให้เด็กดูนะครับ สมาร์ทบอร์ดมีใช้ได้นะอาจารย์นะครับที่โรงที่โรงเรียนนะฮะ นี่ครับเด็กคำนวณโอ้สนุกสนาน เรียบร้อยครับเอาวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ